กินจอกเดียวบ่หรือสอง
พ่อเฒ่าก็ถามไปทันที จอกไผจอกมันอยู่แล้ว
จอกไผจอกมันบ่
กินแฮมเบอร์เกอร์ กินเบอร์เกอร์คิง
เออลูกสาวมายาม ซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาตอดแฮมเบอร์เกอร์มาตอดพ่อแม่พี่น้อง
เบอร์เกอร์คิง
เบอร์บับเบอร์คิงโอ้ขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เบอร์เกอร์คิงโอ้กินแต่แต่อันอาหารฝรั่งสองมื้อสามมื้อนะ
กินแต่อาหารฝรั่ง
โอ้น้ำบกเป็น
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากิน บาร์เบอร์คิงนำกันลูกสาวซื้อมาต้อนสองก้อน เทนสพายสอง สองบล็อก
สองห่อ
สองห่อ เอาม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 า เอฟ ซี มาเด้อรุ่นโอเวอร์โซเด้อมากินบาร์เบอร์คิงนำกัน
โอ้คนอยากจะวัน
มากินนำกัน
สบายดีสวัสดีพี่น้อง ซื้ออันแฮมเบอร์เกอร์มากินนะเออเบอร์เกอร์คิงมากินนะ
มากินตอนเที่ยงเลยพ่อแม่พี่น้องนี่
เที่ยงแล้วป่ะเฮ้ย
อืม อืม
พี่น้องอยู่เมืองนอกเขาบ่อยากหรอกเขาอยากอยู่โอ้ยติดปากแน่ ปาก <laughs> ติด
เอฟ ซี อยู่เมืองไทยเมืองลาวคนแล้วคนอยาก
แพงอยู่ อาหารฝรั่งอีกแล้ว กินแต่อาหารฝรั่งนี่แหละ
เบิดเท่าไหร่ลูกสาวอ่ะสามสิบดอล
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดดอล
นี่ว่าซื้อก่อนหน่อยได้นะ
อืม
ซื้อก่อนใหญ่มันได้กว่านั้น อีหยังผักเขาคือใส่หน่อยเฮาใช่ป่ะ มันมักผักหลายได้เลย เฮ็ดกินอันนี้มันมักผักหลาย
มาขยายออกมาใส่
เขาคือประหยัดผักแต่ว่า <laughs> เขาประหยัดผัก
ติโลโลเลยเลยเจ้าการค้าเขา ใช้หลายเขาก็บ่ได้กำไรแล้ว
ผักมันแพงบ่จังใส่หน่อยให้นอนนี่เนาะ
โอ้แดดแจ่มเลยมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง แดดแจ่มแจ่มอยากว่าจะคือออกไปโคกไปขนงคิดฮอดบ้านพ่อแม่พี่น้อง ยามไปติดติกจัน
อืม
อืม
กินข้าวเปียกมื้อนึงนี่อยากอันนี้อีกนะ
ยามสองโมงสามโมงเนาะ
กินเทนสะพาย อยากอีกบ่ลูก เอาไหมเนี่ย เอาของแม่วะ ไม่ใช่กินเทนสะพาย
ลูกสาวบ่กินหลายนะ
ก่อนน้อยๆเพิ่นเถอะ
เพิ่นซื้อเอาก้อนน้อย
เขาติ่งมาให้ make appointment ติ
อืม
ถ่ายรูปด้วยอัน
เสาร์สิมาบ่ได้เฮ็ด
แม่นบ่แม่นบ่
อืม
บ่ได้เฮ็ดก็ดีข้อยยังอยากมี appointment เนี่ยบ่ได้บ่แม่นที่มาที่ต่อไปพุ่นเนาะอือจะได้ออกมาเด้
นี่ที่ต่อไปเบิด ที่จะที่จะมาบ่แม่นที่ต่อไปเว้ย
อืมเก้าโมงเขาได้ออกมาแปดโมงครึ่งอันเบรกหั้นแหละ
อืม
เคยออกมาล่ะคันคันแม่นเฮ็ดวันเสาร์
คือสิบ่ได้เฮ็ดดอก
อืมพอแล้วนะมาให้ลูกก่อนกินเทนจะพายกินบ่เบิดเกาะเนาะอันนี้ยามใดก็บ่เบิดเกาะจักเทื่อแซ่บอยู่หัก
ก้อนก็ใหญ่เลยพ่อแม่เนาะ
นี่ให้กินอันนี้ส่วนใดกินเทนจะพายเฮ็ดเองก็เป็นพี่น้องเฮ็ดเองก็เป็น แต่หากซื้อเขาซอยเขาแน่บอกกับการค้าเขาก็เดินนะถ้าก็มีแต่เขตกินเนาะ
อืม
พอให้คือก็ไปซื้อเครื่องน่ะต่างเมืองต่างหยังก็ไปซื้อหลายอยากช่วยในเมืองตัวเองไงมันรุ่งเรืองอยากให้การค้าเขาเจริญนะมันจะไปทางอื่นทางอื่นไปซื้อทางอื่นน่ะในเมืองตัวเองบ่มีบ่ซื้อซอยก็ในเมืองน้อย ซื้อซอยเขา คือตลาดนี่นะ
เมืองบ่ใหญ่เนาะ
เขาอยู่เมืองเนาะ
เมืองใหญ่พุ่นแหละรัฐพยัด อินเดียนา
ไปกระเด็นไปต่างเมือง
ฟอร์ตเวย์น
ขนาดบ่แล่นไปอยู่แต่ว่าซื้อหลาย ซื้อแล้วมันซื้อในเมืองนี้ล่ะ น้ำมกน้ำมันคือกัน ตีแพงหรือตีถือบ่ตตี <laughs> ช่วยกัน อันนี้เขาอยากใช้เข้มเกลือโหด กินได้ปะเถอะเอ้ย เกลือลายโพด ขอออก นี่อย่างดัง แดดแจ่มเนาะจังเนาะบ่ได้หนาวปานใดแหละ คลิปเขาแล้วบ่
หึ
คลิปเขาแล้วบ่
เข้าไปละ
เช้าอีกก็เขาเฉย
เช้านี้กินข้าวเปียก ซามากับ พวกเพิ่นซื้อกัน บาร์บีคิวมาต้อนพ่อ
ซื้อเครื่องให้ลูกเจ้าจ้ะ
หึ
ซื้อช้อนค่อยออกไว้เงิน ท้องตีน ลูกไม่ยาม ลูกไม่ยาม
อ่าเดือนสองใกล้สิฮอดมาแล้วพ่อแม่พี่น้องฮอดแล้ว เดือนสองค่อยไปก็เออ
มันเดินทางเด้ ใช้น้ำหน้าวันที่หนาใช้โน่ตรง
ตกก็บ่สิบ่หลายดอก
ปะ ว่าว่า สั้นๆนะเลย
หึ
มีเกลือสั้นเกลือออก เข้มโพด คอเกลือออก เข้าใจเกลือลายโพด อย่าเข้ม พวกขนมไม่ได้กินอย่างสิอ่ะ กินดาบกินก่อนกินตัวเดียวกับอิ่มนะกันกินได้ไหมต่อ ทีนี้เมื่อสามร้อยหกสิบล่ะ <laughs> ทีนี้นะ
พ่อซื้อกินบ่
อือหือ สามร้อยหกสิบล่ะ บ่ได้ซื้อกินนะก็ซื้อแนวอื่นนำ จ่ายนั่นจ่ายนี่นำ
ว้าวออกร้อยหนึ่งบ่พอเนาะ
ไปมันแล้วสองร้อย
<laughs> อืมเอาสองร้อยเนาะ
มีมาร้อยห้าร้อยหกสิบ
สองก็ สามร้อยปลาย
สามร้อยหกสิบ ยังเหลือเงินเช่าดอนนะ ไปซื้อกลัวซื้อกล้วย ซื้อน้ำ ซื้อเครื่องขายในเฮือนเนี่ย
แพงเครื่องของเดี๋ยวนี้เนาะ
แพงนะบ่
โอ้ เงินร้อยหนึ่งบ่ได้หยังไปตลาด
ตะกี้ซื้ออีกมีแต่เช้าเอ็ดดอน
อืม
เป็นหกสิบเอ็ดพอ
อืม
ซื้ออิงมาใส่ลูกสาวกับปี หนังสือน่ะ ก็สิเบิดเงินก็บ่แม่นว่าซื้อกินดอก ซื้ออิงมาใส่อันคอมพิว อันเนี้ย ก๊อปปี้ อาหารลูกสาวเฮ็ด กับ ได้เส้นอันที่อันแพสปอร์ตฮะ ได้พาสปอร์ต อืมพ่อ เบิดเสร็จ น้ำลดน้ำตาลเด้อพี่น้องเห็นมากินนี่บ่แม่นน้ำหยังได น้ำเป๊ปซี่อยู่มันน่ะเอาตัวโลโลแพท น้ำตาล sugar free
อืมไปเป็นนะ อืม
กิน sugar free
โอ้อิ่มพ่อแม่พี่น้องขอขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี ที่ติดตาม ตุนโอเวอร์โซก็คือกันเด้อติดตามลูกติดตามหลานขอขอบมกขอบใจ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขูสุคนไปใส่กันมาใส่มาให้ตลอดปลอดภัยเนาะ มีแต่ความสุขดีและพ่อแม่พี่น้อง อย่าให้มีความทุกข์มกทุกข์ใจพ่อแม่พี่น้อง
ขนมกินบ่เบิด ป้าไว้ให้ลูกสาวกินซะ
เห็นกันกะยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กันก็มีแฮงพ่อแม่พี่น้อง
กินบ่เบิด
คนเอเชียบ้านเฮาเนาะ
นั่นเขาบ่เคยกินเบิด
คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่านั่นล่ะเอ้าแม่มึงเว้าต่อเพิ่น
อ๋ออยู่ดีมีแฮงพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มานเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดหยังทำหยังไกลขึ้นให้เกิน ให้โชคให้ลาภ ให้ร่ำให้รวยเฮงๆปังๆ